สวัสดีค่ะลัคนาพฤษภนะคะมาแล้วนะคะคลิปรายเดือนนะคะในช่วง 15 มกราคมถึง 15 กุมภานะคะจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ เราก็มาหยิบไพ่กันเลยนะคะดูแบบลัคนานะคะท่านใดไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมดูแบบราศีได้เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ก็มาหยิบไพ่ยิปซีกันบ้างว่าจะเป็นยังไงสำหรับดวงคนพฤษภในช่วง 1 เดือนนี้นะคะ ลัคนาพฤษภนะคะมาแล้วนะคะหน้าไพ่ของคุณนะคะก็คนลัคนาพฤษภในปี 2567 นะคะถูกวางตัวให้เป็นมือวางอันดับหนึ่งนะคะในปี 2567 ในเรื่องของคนดวงดีนะคะแต่ในช่วง 4 เดือนนี้ยังเป็นช่วงที่คุณต้องระมัดระวังตัวเองนะคะเพราะว่าดาวตรีเทพ 1 ดวงก็คือพฤหัสบดีนั้นนะคะยังไม่ย้ายราศีนะคะพฤหัสบดียังอยู่ภพวินาศอยู่ดังนั้นยังไม่ใช่ช่วงปลอดโปร่งสำหรับคุณนะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ แม่หมอจะบอกว่าที่ผ่านมาคนลัคนาพฤษภสะบักสะบอมมากเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะดาวประจำตัวของคุณนั้นเป็นประนะคะ เรียกว่าไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองด้วยสภาพจิตใจ2สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมมากนะคะเจ็บป่วยออดๆแอดๆเป็นโรคเรื้อรังนะคะหายจากนั่นก็เป็นนี่อีกอะไรประมาณนี้สำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะดังนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเพราะคุณมีดาวมฤตยูทับลัคนาด้วยนะคนลัคนาพฤษภนะคะไพ่อุปสรรคปัญหาของคุณก็คือไพ่ไฮพริเทสนะคะนั่นก็คือเรื่องของการนอนดึกนะคะการนอนดึกความลังเลความไม่แน่ใจนะคะ อาการสลึมสลือไม่ค่อยสดชื่นของคุณนะคะดังนั้นก็ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะแต่วันที่ 20 มกราคม 2567 นะคะดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะได้มาตรฐานมหาจักรเข้มแข็งขึ้นแต่ ไปเข้มแข็งในภพมรณะนะคะดังนั้นแล้วนะคะก็เรียกว่าคนลัคนาพฤษภนั้นนะคะ ก็ยังต้องระวังสุขภาพอยู่นะคะแต่ว่าแม่หมอว่ามันจะดีขึ้น กว่าเดิมนะคะมันจะดีขึ้นมันจะมีกำลังกว่าเดิมเพียงแต่ว่ามันไปมีกำลังในภพมรณะนั่นก็แสดงว่าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายต้องไปหาหมอนะคะไปตรวจเช็คสุขภาพร่างกายนิดนึงในช่วงนี้นะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะเป็น Major Arcana ใบใหญ่นะคะแต่เป็นไพ่ Devil นะคะนั่นก็แสดงว่าคนลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้าง อารมณ์ร้ายหรือว่าใจร้อนโมโหง่ายในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองถ้าเป็นโรคอะไรในช่วงนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องโรคของ โรคของระบบสืบพันธุ์ต่างๆนะคะ โรคที่เรื้อรังนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนมรณะนะคะ ดังนั้นคุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ความเจ็บป่วยของคนนะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องไปหาหมอนะสำหรับคนลัคนาพฤษภถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่ในเรื่องของเงินเงินทองทองสำหรับคนลัคนาพฤษภแม่หมอกลับมองว่าดีนะคะ เพราะคุณมีไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่เหรียญเลย ราชินีถือเหรียญนะคะ ไพ่เหรียญขึ้นเยอะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ แต่จะเป็นช่วงที่คุณจะต้อง ได้เดินทางในช่วงนี้นะคะ ได้เดินทางไกล บางคนบางท่านไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญถือศีล นั่งสมาธิวิปัสสนาก็ได้ เพราะว่าไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ The Hermit นะคะ ก็คือไพ่พระฤาษีนั่นเองนะคะ บางคนไปนั่งสมาธิไปทำบุญนะคะ ไป สถานที่ไกลๆ ปลีกตัวปลีกวิเวกสันโดษในช่วงนี้ไม่ค่อยพบเจอผู้คนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสุขภาพของคุณด้วย เพราะที่ผ่านมาพลังงานแบตเตอรี่เหลือน้อยมากสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ แต่ว่าการเงินกลับดีนะคะ การเงินกลับดี เพราะว่าดาวการเงินของคุณนั้นนะคะ ที่ผ่านมานั้นมีเรื่องของการเงินที่หมุนเข้าอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาด บางคนบางท่านเอาเงินไปฝากธนาคาร ไปลงทุนในเรื่องของตราสารการเงินต่างๆ ก็ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะคะนำเงินไปฝากประจำหรือว่านำเงินไปเล่นหุ้นก็ได้สำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ดาวการเงินของคุณย้ายเข้าภพมรณะแล้วนะคะแม่หมอก็เลยจะบอกว่าจะมีค่าใช้จ่ายออกมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะคะย้ายเข้าสู่ภพมรณะนะคะ ราศีธนูนะคะ แต่ไปอยู่กับดาวอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่กับดาวประจำตัวของคุณนะคะ แล้วก็อยู่กับดาวอังคาร ดังนั้นรายจ่ายก็ยังมีอยู่ แต่ว่ารายรับก็มีเข้ามานะสำหรับคนลัคนาพฤษภแม่หมอว่าการเงินของคุณยังดีอยู่นะ สมองของคุณเนี่ยคิดหาแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะสำหรับคนลัคนาพฤษภเพราะว่าไพ่ความคิดของคุณเป็นไพ่8เหรียญนะคะ พยายามหาทุกวิถีทางในเรื่องของการทำมาหากินแหละนะคะ เรียกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณกำลังศึกษาแนวทางในการหาโชคลาภหาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะเพราะว่า คนพฤษภในปี 2567 จะค่อนข้างลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเงินทองนะคะ เพราะว่าดาวราหูอยู่ในภพลาภะของคุณนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณทำมาเนี่ยนะสำหรับคนลัคนาพฤษภก็เพื่อความสมบูรณ์ของครอบครัว เพื่อเติมเต็มความรู้สึกของคุณด้วยนะสำหรับคนพฤษภนะคะ งั้นก็สำหรับเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนของการพ้นเคราะห์พ้นภัยนะคะเพราะว่าเดือนที่ผ่านมาสำหรับคนลัคนาพฤษภนะดาวอาทิตย์ตกภพมรณะนะจะค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะคะ ปัญหาอะไรบ้างอาทิตย์ตกภพมรณะ1นะคะสุขภาพของคุณแม่เจ็บป่วยไม่สบาย สุขภาพของคนในบ้านเจ็บป่วยไม่สบาย 2 สุขภาพตัวเองด้วยนะคะ 3 เรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านพังเสียหายอะไรประมาณนี้นะคะ จะไม่ค่อยดีถ้าอาทิตย์อยู่ในภพ ทุกสถานภพนะคะ แต่ช่วงนี้ดาวอาทิตย์ย้ายออกไปแล้วแม่หมอมองว่ามันดีกว่าเดิมแล้วสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าก็ยังมีบรรดาดาวต่างๆยังกองอยู่ที่ภพมรณะนะคะ จะไปดีหลังจากที่บรรดาดาวต่างๆย้ายออกจากภพมรณะนู่นแหละนะคะก็เริ่มจาก ดาวพุธก่อนเลยนะคะดาวพุธจะย้ายวันที่29นะคะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรภพสุภะนะคะจะทำให้การเงินของคุณ กระเตื้องขึ้นดีขึ้นนะคะตั้งแต่29มกราคม2567ไปเลยนะคะแล้วก็ตามมาด้วยดาวอังคารนะคะจะเสริฐเข้าสู่ราศีมังกร ดาวอังคารเป็นดาวคนรักคู่ครองของคุณแล้วก็คู่ค้าคู่สัญญานะคะก็เรียกว่าจะขยับดีขึ้นนะคะแล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมอันนี้จะดีมาก สำหรับคนลัคนาราศีพฤษภ13 กุมภาอาทิตย์ย้ายเข้ากุมเพราะว่าอาทิตย์ในราศีกุมเป็นเรือนในภพการงานของคุณ ดียังไงคนราศีพฤษภเป็นปัสสาวะราศีถ้าอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพการงานปุ๊บจะเป็นองค์เกณฑ์ทันทีนะคะองค์เกณฑ์นี่คือความมั่นคงความเจริญก้าวหน้าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้ยศได้ตำแหน่งนะคะตั้งแต่13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดวงจะขยับดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็13 กุมภาพันธ์ 2567 เหมือนกันศุกร์ดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะได้มาตรฐานเทวีโชคนะคะเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะคะทยอยดีขึ้นเรื่อยๆเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังไม่ปลอดโปร่งนะทุกคนเพราะว่าบรรดาดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันยังไล่บี้กันอยู่นะถ้าตราบใดที่ดาวคู่ศัตรูยังไล่บี้กันอยู่แบบนี้นะคะสถิตราศีเดียวกันปุ๊บเมื่อไหร่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะดังนั้นก็ระวังเหมือนกันในช่วงนี้นะคะ รู้สึกไพ่การงานของคนลัคนาพฤษภในรอบคำทำนายนี้เป็นไพ่ห้าดาบนะระวังการทะเลาะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะระวังการขัดแย้งกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ ก็อาจจะมีปัญหาได้ในเรื่องของการงานในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งคนพฤษภแม่หมอบอกไว้แล้วนะคะเรื่องของการงานต่างๆของคุณอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายนะคะเพราะว่าไพ่เดวิลของคุณเป็นไพ่ประจำตัวนะในรอบคำทำนายเนี้ยจะค่อนข้างกล้าเสี่ยงหรือทำอะไรแบบไม่เปิดเผยนะคะถ้าใครทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าผิดกฎหมายก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของการงานนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสยังไม่ย้ายราศีนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำถูกต้องอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะบางคนบางท่านคนลัคนาพฤษภในช่วงนี้อาจไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกงาน กลางคืนก็ได้นะต้องเข้ากะกลางคืนอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันสำหรับคนพฤษภแต่ให้คุณระวังสุขภาพของตัวคุณด้วยนะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ต่อไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไม่ดีนะคะต้องบอกว่าไม่ดีเพราะว่าบรรดาดาวคนรักคู่ครองดาวศุกร์ของคุณอยู่ภพมรณะนะ อยู่ภพมรณะช่วงนี้จะไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างจืดจางนะแล้วก็ในตำแหน่งคนรักคู่ครองของคุณก็เป็นไพ่5ดาบ ระวังทะเลาะขัดแย้งกันหรือว่าตัวของฝั่งของเขานั้นจะเริ่มแบบ ถอดใจกับอะไรบางอย่างโดยเฉพาะ ในความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาไม่ชัดคลุมเครืออะไรประมาณนี้นะคะจะค่อยๆห่างไปเพราะว่าแม่หมอบอกแล้วนะคะว่าคนลัคนาพฤษภอ่ะถ้าคนที่ไม่ใช่เนี่ยจะจบจะจากนะเมื่อดาวพฤหัสทับลัคนาคุณนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสมาจากภพมรณะนะคะแล้วก็อีกเจ้าเรือนหนึ่งคือภพลาภะนะคะคนที่ไม่ใช่ก็จะเปลี่ยนแปลงจบจากเลิกลากันไปแต่ถ้าคนที่ใช่จะได้เดินไปต่อนะคะสำหรับคนพฤษภต้องบอกแบบนี้นะคะแต่ว่าแม้ว่าจะเลิกลากันไปคุณก็จะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าพฤหัสทับลัคนาคุณนะคะเกณฑ์นี้ตั้งแต่วันที่30เมษายน2567เป็นต้นไปนะคะ คนโสดในช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาของความรักความสัมพันธ์ที่โอเคเท่าไหร่นะคะดูแล้วความรักยังไม่ได้สดชื่นหวือหวาอะไรมากนะคะในช่วงนี้นะคะเพราะว่าดาวศุกร์ก็อยู่ที่ภพมรณะนะคะดาวอังคารก็อยู่ภพมรณะต้องรอให้บรรดาดาวต่างๆออกจากภพมรณะก่อนถึงจะโอเคนะสำหรับคนพฤษภรวมทั้งคนมีคู่มีแฟนคนที่แต่งงานแล้วเหมือนกันนะคะก็ประคับประคองไปก่อนในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนคบคนคุยเนี่ยจะค่อนข้างไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ใครที่ไม่ชัดเจนถ้าตามหน้าไพ่จะเป็นตัวคุณนะคะเพราะว่าไพ่ของคุณเป็นเดวิลมันเหมือนคนที่สวมหน้ากากหรือว่าสองจิตสองใจนะคะบางทีมันอาจจะไม่ใช่การมีมือที่สองมือที่สามแต่มันเป็นการสองจิตสองใจกับเรื่องอะไรบางอย่างของคุณก็ได้ที่คุณไม่สามารถที่จะบอกคนรักคู่ครองของคุณได้อะไรประมาณนี้มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณจืดจางลงนะคะต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่พระฤาษีนะบางทีช่วงนี้คุณอาจจะต้องอยู่โดดเดี่ยวใช้ชีวิตโดดเดี่ยวตามลำพังหรือว่าใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นนะคะทบทวนอะไรบางอย่างก็ได้สำหรับคนพฤษภในช่วงนี้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์จะได้เข้าวัดทำบุญถือศีลนั่งสมาธินะสำหรับคนลัคนาพฤษภอันนี้ก็ถือว่าดีนะคะไพ่อนาคตขึ้นดีนะสำหรับคนลัคนาพฤษภเป็นไพ่3ถ้วยนะคะก็เรียกว่า มีการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างนะคะอาจจะได้บ้านได้รถนะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะเป็นไพ่3ถ้วยเป็นการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างนะคะหรืออนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะคนลัคนาพฤษภก็อาจจะได้เข้าสังคมสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ ก็ถ้าตามหน้าไพ่แล้วนะคะมันก็ไม่ได้มีไพ่อะไรที่มันร้ายแรงกับตัวคุณเพียงแต่ว่าไพ่ที่แรงๆจะเป็นไพ่เดวิลนะคะมันก็เกี่ยวเนื่องกับความรู้สึกอารมณ์ของคุณนะคะดังนั้นก็เรียกว่าคนลัคนาพฤษภในช่วงนี้นะคะเวลาอยากได้อะไรก็จะซื้อตามใจตัวเองมากขึ้นอะทำอะไรตามความรู้สึกของตัวเองอะนะคะดังนั้นนะคะเรื่องเงินเรื่องทองก็ระวังนะคะระวังกระเป๋าแบนกระเป๋าฉีกนะคะช่วงที่ดาวการเงินอยู่ภพมรณะก็ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะแต่มันมีรายได้หมุนเข้ามาแน่นอนสำหรับคนพฤษภนะคะ ช่วงนี้ รายจ่ายเยอะแต่ก็หาเงินเก่งสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ แต่มันจะเป็นช่วงที่คุณแบบอยากทำอะไรตามความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเวลาจะทำอะไรอะนะคะ อย่าไปทำเรื่องที่มันไม่ดีเรื่องที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ไม่งั้นจะมีปัญหานะคะ เพราะดาวพฤหัสอยู่ในภพวินาศมันเกี่ยวข้องกับคุก เกี่ยวข้องกับตารางนะคะ ต้องบอกแบบนี้สำหรับคนพฤษภนะคะ ก็สรุปแล้วสำหรับเดือนนี้นะคะ ไปได้ถ้าคุณอยู่ในกฎระเบียบอยู่ในกฎเกณฑ์ที่แม่หมอกล่าวมานะคะสำหรับคนพฤษภ4 เดือนนี้ยังไม่ใช่เดือนที่ดีของคุณนะคะ ยังเป็นช่วงที่คุณยังต้องทำอะไรด้วยความระมัดระวังนะคะ แต่บรรดาดาวดวงเล็กๆ ยังส่งผลดีให้กับคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดังนั้นก็เรียกว่า ค่อยๆเดิน ค่อยๆคิดสำหรับคนลัคนาพฤษภดวงจะไปเปิดหลัง 30 เมษายน 2567 นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ